ตำนานเรื่องธรณีสูบลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่นั้น เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาในแวดวงชาวพุทธและวัฒนธรรมไทย เพื่อสอนให้มนุษย์ทั้งหลายตระหนักว่า การทำร้ายพ่อแม่ การเนรคุณ หรือแม้แต่เพียงทำให้ท่านต้องน้ำตาตกเสียใจ ล้วนเป็นบาปกรรมอันหนักหน่วงที่ไม่อาจลบล้างได้ง่ายๆ เรื่องเล่านี้กล่าวถึงบุตรผู้หนึ่งซึ่งเกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่รักและเลี้ยงดูอย่างดี ท่านให้ทั้งชีวิต เลือดเนื้อและแรงกาย แต่เมื่อบุตรเติบใหญ่กลับกลายเป็นคนหยาบช้า โกรธง่าย ก้าวร้าว ใช้ถ้อยคำด่าทอทิ่มแทงหัวใจบิดามารดาอยู่เนืองๆ ทั้งยังถึงขั้นทำร้ายร่างกายท่านในบางครา ทำให้พ่อแม่ผู้ชราต้องน้ำตานองหน้าด้วยความเสียใจ และช้ำใจเป็นที่สุด กรรมหนักเช่นนี้ได้สะสมลงไปในผืนดินที่ตนเหยียบย่ำอยู่โดยไม่รู้ตัว และในที่สุดก็กลายเป็นเหตุแห่งธรณีสูบลงสู่ขุมนรกอันมืดมิดอย่างน่าสยดสยอง ในการนั้นชาวบ้านต่างเล่าขานว่า แผ่นดินย่อมรับรู้และซึมซับพลังแห่งกรรมของผู้คนทุกคนที่ก้าวเดินอยู่เหนือมัน หากใครทำความดี แผ่นดินก็ประหนึ่งเป็นพยานที่เก็บรักษาไว้ แต่หากใครทำความชั่ว โดยเฉพาะความชั่วที่ร้ายแรงที่สุดอย่างการทำร้ายผู้มีพระคุณสูงสุด คือพ่อแม่ แผ่นดินก็ย่อมรับรู้และแสดงผลแห่งกรรมนั้นในที่สุด เมื่อบุตรอกตัญญูผู้นั้นยังคงใช้ชีวิตโดยไม่สำนึกผิด ยังคงเบียดเบียน และทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจไม่หยุดหย่อน วันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินอยู่ท่ามกลางสายตาของผู้คนในหมู่บ้าน แผ่นดินก็เกิดสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรง เสียงแตกหักดังกึกก้อง ราวกับโลกกำลังประกาศความโกรธเกรี้ยว แล้วเปลือกโลกตรงที่เขายืนอยู่ ก็แยกออกเป็นโพรงกว้าง ก่อนที่ร่างของเขาจะถูกธรณีสูบลงไปช้าๆต่อหน้าต่อตา ชาวบ้านผู้กำลังตกตะลึง บางคนร้องไห้ด้วยความกลัว บางคนสวดมนต์ภาวนา แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเขาได้เลย เพราะนี่มิใช่เหตุธรรมชาติธรรมดา หากแต่เป็นอำนาจของกรรมที่หนักหน่วง กำลังทำงานให้เห็นผลอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เสียงกรีดร้องของชายผู้ถูกธรณีสูบนั้น สะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน เขาตะโกนขอความช่วยเหลือ ดิ้นรนพยายามปีนป่ายขึ้นมาจากหลุมลึก แต่ทุกย่างก้าวที่เขาขยับกลับ เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นฉุดรั้งเอาไว้ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึกลงไปในดินที่ปิดรัดแน่น ราวกับมีชีวิต ชาวบ้านที่ยืนมองต่างสะท้านใจด้วยความหวาดกลัว แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย เพราะต่างก็รู้แก่ใจว่านี่คือผลแห่งบาปอกตัญญูที่กำลังปรากฏให้เห็นตรง